กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาเก็บปักหอยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หอยเชอรี่หน่วยใหญ่งามเลยเนาะ นี่พี่น้อง สองหน่วยเลยเด้พี่น้องนี่ตัวนี้กะ โอ้พี่น้องเอ้ย ใหญ่งามเลยพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ตัว สุดยอดพี่น้องเลย มาเก็บหอยเชอรี่กับน้องสันติลองเลาะไปเบิ่งอีกก่อน นี่พี่น้อง มันก็สิอยู่แบบสิเลยเนาะ นี่ หอยเชอรี่ อ้วนๆใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ตัวนี้กะโอ้โธ่ สองหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้พี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ไปได้เนาะตัวนี้ แต่ว่ามันสิอ้วนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้นี่ สองหน่วยเลย สองหน่วยใหญ่ๆเลยเนาะ นี่พี่น้อง อ๋อโถหัวขาวๆใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นี่เห็นอีกเลย นี่เลยปั๊บนี่ อ้วนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้พี่น้อง กลางคืนมันสิพูขึ้นมาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่สองหน่วยงามๆ ปึ๊บขึ้นมาอีกโอ้เสียงดังกรึบเลยพี่น้องหน่วยง่ายเลย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เลาะมาอีกพี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ โอ้โธ่ สุดยอดเลยพี่น้องหอยเชอรี่เนาะ เลาะต่อไปอีกพี่น้องนี่ อืม <coughs> นี่เลยพี่น้อง แบบว่าใหญ่ๆอ้วนๆเลยได้พี่น้องเอ้ย ไปกินนี่ยำกรุบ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 เลยเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มื้อนี้น้ำขึ้นเนาะน้ำขึ้นมันลดแหละพี่น้องเอ้ย มันลดเลยครับ ก็เลยขึ้นมาถึงพี่เนาะ แถวคันพายแถวนี้พี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว โอ้หน่วยใหญ่ทองทองเลยพี่น้อง โอ้ โอ้โต อ้วนสุดๆเลยพี่น้องใหญ่สุดๆเลยเนาะโอ้ อ๋อโถ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง หอยเชอรี่นี่เฮ็ดได้หลายเมนูเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็น นี่พี่น้องได้หลายหน่วยเลยเนาะ ว่าสิเป็นตำหอยพี่น้องเอ้ยก้อยหอยเนาะเด็กตัวนี้พี่น้อง เป็นตำเป็นก้อยได้เบิดพี่น้องเอ้ย ลวดต้มกินกับน้ำจิ้ม นี่ ชาเชมิหอยอีกแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่ หน่วยนี่ก็พี่น้อง มีเบิดแบบน้อยแบบใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กลางคืนมันสิพูเนาะนี่ ขึ้นมาหากินแถวน้ำตื้นพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่งามเลยเนาะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้ว หน่วยน้อยเขาก็เช้าพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็ พอดีกินอยู่ดอกพี่น้อง ใหญ่อ้วนเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ กลางคืนก็สิพูอยู่แบบนี้แหละพี่น้องหน่วยใหญ่เนาะ เราไปเอกพี่น้องโอ้เห็นอีกแล้ว โอ้จมเลย นี่จมแล้วนี่พี่น้อง สองหน่วยใหญ่ๆเลยเนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สามหน่วย สี่หน่วย โอ้ตัว เต็มกำเลยพี่น้องเลย นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว โอ้โหหน่วยหน่วยนี้ก่อน มากัดกินใบไม้ใบหญ้าพี่น้องเลย โอ้โห นี่ สามหน่วยเลย นี่ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วแบบใหญ่เลยเนาะ นี่พี่น้องปูลุงลุงอยู่เนาะ มีหลายเลยพี่น้องเลย โอ้หลายจริงๆเอ้ยจมเลย นี่ สองสามหน่วยพี่น้องเลย นี่พี่น้อง ปูลุงลุงอยู่นี่ จึ๊บอ๋อ โอ้ตัวนั้น โอ้ ได้มาสี่หน่วยพี่น้อง ดีงามเลยเนาะ นี่พี่น้อง หลายเติบเลยเนาะใจเต็มขู่เลยพี่น้องเลย นี่พี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวหน่อยพอดีพอดีพี่น้องนี่พี่น้อง โอ้ยใหญ่งาม นี่พี่น้องตัวนี้กะ จึ๊บ จึ๊บ นี่ นี่เลย ตัวนี้ จึ๊บสิพูขึ้นมาแบบนี้เลยพี่น้องมาหากินเนาะ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้นี่ยินเสียงปลาพอกอีก นี่พี่น้องตัวนี้ ปึ๊บ นี่พี่น้องอู้อู้อู้ ตะเหลงมาจากชั้นนั่นนี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่วิธีจับก็บ่ต้องจับแหงพี่น้องคันจับแหงมันสิจมลงเนาะ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว อุ้ยหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง สอง สาม อืม โอ้ยเบิ่มเลยพี่น้อง บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยหอยบ้านเฮาเนาะ โอ้พี่น้อง เห็นลูกปลาขอพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่เป็นลูกปลาขอเนาะ ปลาขอน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้แม่มันก็คือจะอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่หอย หอยก็อยู่นี่ปึ๊บอืม ปึ๊บอืม โอ้โธ่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่ ใหญ่อ้วนเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็นนี่แบบสองหน่วย ส่วนปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่สามหน่วยเลยนี่ นี่พี่น้อง อืมอืม สามสี่ โอ้โห อืม อืมพี่น้อง พุ่งลูกงูเลยเบิดไปอยากเลย มาทางนี้เห็นกับน้องสันติพี่น้องน้องสันติมาหาทาง
สบายดีปะลุงมีอีกอยู่พี่ปะลุงเลย เอาเนี่ยเต็มขู่เลย
ของเราก็เต็มขู่แล้วพี่น้อง มาเก็บปักหอยพี่น้อง
พี่ปะลุงเลย
โอ้ตู้
เหลือขู่
จะหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ยอดเอาใส่ใส่
อ่ะตกออกเลยนะขู่นะ
พี่ อันนี้ก็ เหลือขู่เลยพี่น้องหลายโพดโพเนาะ ที่ไต่ออกไปเลย โอ้ อันนี้ก็กำลังเก็บเอาใส่ใส่ เก็บมาใส่แล้วก็สิได้พากันกลับเนาะคือว่าถือขู่มาแต่สองขู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือมาหลายขู่เนาะ นี่ก็อยู่ใกล้ๆเฮือนเฮาเลยพี่น้อง
มาเก็บในไหหน้าพอน้องโน่ปะลุงเลย
ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย หอยนี่คือว่า มื้อนี้คิดอยาก หอยเนาะก็เลยพากันมาเก็บพี่น้องเอ้ย
นี่
พาน้องสันติมาเก็บจะว่าจักสิเป็นเมนูใดแหละพี่น้องเอ้ย
นี่
จังไดก็ท่าเบิ่งท่าชมนำกันพี่น้อง จักสิเป็นเมนูใดก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย สองคู่เต็มๆเลย มาปึ๊บนี่ โอ้โธ่พี่น้องสุดยอดเลยเนาะ หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยเต็มสองขู่เลยพี่น้อง เต็มอาญะเลยสุดยอดพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เราก็สิพากันเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อโตพี่น้องเอ้ย เต็มสองขู่ยิ่งใหญ่เลยพี่น้อง ถือว่าเหลือเพื่อเนาะ ผลงานเมื่อคืนมื้อนี้ก็คือว่าได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่อ้วนพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเนาะเราก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะกับมา ผลงานนี่แหละพี่น้องหอยเชอรี่ ติดตามชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นเมนูใดเนาะ จังไดกะ รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย